เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับรถนะครับ Nissan GTR R สามสิบห้า นะครับ พันม้านะครับตัวนี้นะครับ ก็แต่งมาแล้วสวยๆเลยนะครับ สปอยเลอร์ใหญ่ๆนะครับโป่งหน้าคาร์บอนนะครับ โอเคมาฟังเสียงพันม้ากันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เป็นยังไงครับ ไปยิงกันเลย มาครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามาเล่นสนุกสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเล่น Event Lab กันดูนะครับ ว่ามันมีอะไรให้เล่นกันบ้างนะครับ มาครับ อันนี้หน้าแรกเลยนะครับ เล่นไปทั้งหมด สองแสนเก้าหมื่น ครั้งนะครับ ถูกใจไป สองหมื่นห้าพัน นะ ไปครับ มาครับ Event Lab จะเป็น Event Lab อะไรที่รอเราอยู่นะครับ กับ อาร์ สามสิบห้า พันม้าคันนี้ อืม Y Y West Street นะครับ ช่วงเวลาเย็นๆใกล้จะค่ำด้วยครับ เหยียบมิดไปก่อนแล้วกัน โอเค ข้างหน้ามีเลี้ยวขวาครับเบรก อะไรเนี่ย เหมือนวิ่งอยู่ในเมืองเลยนะเนี่ย เฮ้ย บิน มาครับ โอ้โห ตามใครไม่ทันเลยนะ มีน้ำที่พื้นด้วยพอแฉะๆนะครับ มีตัวดีดของ Hot Wheels ด้วยครับ เอาครับ พุ่งไปแล้วครับ สามร้อยยี่สิบ กว่า นะครับ เลสไลน์บอกให้เบรกครับเบรก ไปต่อครับ มุดอุโมงค์ไป วิ่งกันแค่สี่คันเท่านั้นนะครับ ก็ดูเหมือนเมืองอะไรสักอย่างนะ ไปครับ ตัวดีดมาอีกแล้ว พุ่งไปครับ โอ้โห เกือบชนเลย โอ้โห เสียเวลาไปเยอะครับ ต้องรีบไปฮะ พุ่งเข้าให้ครับ โอเค ตรงตรงคอนเทนเนอร์นี่อันตรายครับ ติดเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย จบเลยนะครับ รถคงชะงักครับ ตัวดีดมาแล้ว พุ่งไปครับ อือหือ มาครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่สองแล้วนะครับเหลืออีกรอบเดียวเท่านั้นนะ แซงมาได้หนึ่งคันเท่านั้นเองนะครับ ไปครับ ดีดตัวกันไป อือหือ เบรกครับ วันนี้ถ้าเราไม่ขึ้นไปจะเป็นไงเนี่ย เรียบร้อยครับ ช่วงล่างเป็นแบบเลสด้วยนะครับไม่มีกระเด้งเลยครับ แข็งไปเลย เอามา โอเคครับดีดตัวตรงนี้ โอ้โหเขาให้ครับ เร็วมาก ชนไปดิ ตอนนี้ได้ที่สองแล้วนะครับ คันแรกตามทันไหม ตามทันไหม โอ้ยติดครับ ย้อนหน่อยแล้วกัน ไปฮะ โอ้โหให้แซงโค้งสุดท้าย ใจดีใจดีนะครับพุ่งไปดิ เรียบร้อย ชนะไปแบบงงๆนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับอันนี้คืออะไรพื้นที่ว่างนะ พื้นที่ว่างดียังไงครับฝึกดิฟได้ด้วยนะ โอเค หมุนครับหมุนหมุนหมุน โอเค อ้าว โอเคครับ น่ามีคนบีบแต่ชวนให้ทำอะไร ไม่รู้ครับ ไม่เล่นด้วยแล้วกัน อันนี้ชื่อว่า Street Core Circuit นะครับ Street Core คืออะไร นีออนก็น่าสนใจครับลองนีออนดูไหมนีออนนะ มาครับ นีออนจะเป็นยังไงครับ แข่งกันสี่คันเหมือนเดิมหรือเปล่า สว่างจ้า สว่างจ้า ไปครับ เส้นทางดูแปลกๆนะนี่ โอ้ทางเลี้ยว เบรกก่อนครับ โดนชน แข่งกันสิบสองคันนะครับ โอ้ดูล้ำล้ำยุคล้ำสมัย อันนี้ท่อของ Hot Wheels ป่ะ รางราง คล้ายๆนี่เลยฮะที่ไอ้นี่สเก็ตบอร์ด เอ๊ะมันต้องขับยังไงล่ะนี่ โอเคเละเทะไปหมด มาครับหลังจากตั้งหลักได้ทุกคนก็หายไปกันหมดแล้วนะ โอ้โห แจ่มจริงอะไรจริง โอ้รถหมุน โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้นะครับ โอเคนี่บอกให้ไป ไปยังเอาให้ครับ มันไม่น่าเป็นโค้งได้ทางนี้ เฮ้ยตรงนี้ใช้ได้เลยครับเหมือนทะลุมิติเลย แจ่มจริงฮะ ไปครับ เหยียบมิดเลย อ่าตรงนี้ คุ้นๆแต่ไม่ใช่ เอาเรียบร้อยเลยหลุดออกนอกราง มาครับมีหลุดออกนอกรางด้วย ต้องประคองคันเร่งให้ดีเลยนะ อะไรเนี่ย โอ้โห เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนวิ่งมาแล้วนะครับ ไปเยี่ยงเขาให้ ตาลายมากอ่ะ ไปต่อครับ โอ้โห ทางมันคล้ายๆเดิมนะแต่มันไม่ใช่นะ ไม้ ไม้ไม้ทำมอเตอร์สั่น โอ้ยไม้ไม้ไม้ มอเตอร์สั่นใหญ่เลย มอเตอร์สั่นใหญ่เลย โอเคครบหนึ่งรอบ ครบหนึ่งรอบแล้ว อย่างแย่เลย พอดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูด่านอื่นกันบ้าง อันนี้อะไรไม่รู้ครับเห็นมีตึกเยอะดีน่าจะเท่นะ เห็นในรูปภาพหน้าปกมันมีตึกเยอะดีครับน่าจะเท่อยู่นะ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ อ๋อมีเราคนเดียวเหรอ ไปตามทางเหรอ โอ้สวยดีเนาะ เริ่มไม่เหมือนเกมแข่งรถเหมือนเกมสร้างเมืองอะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็ดีนะ บรรยากาศน่าเอารถมาถ่ายรูปนะครับ ขับไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ โอ้ เสาไฟยามค่ำคืนเอาเบรก นี่คอนโดครับคอนโด คอนโดเพียบเลยโอ้ยเลย เลยเลยเลยแย่ครับ ลืมดู จี พี เอส เลย โอเคเข้าซอยนี้แล้วไงต่อ อ๋อมีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ ข้างหลังคอนโดก็จะมีรถจอดอยู่ แล้วมันจะไปยังไงต่อล่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ยทะลุมาอย่างนี้เลย เออเว้ย แล้วก็มาริมทะเลนะครับ ริมทะเลนะ โอเค โอเคครับดูบรรยากาศริมทะเล แล้วไงต่อ แต่เมืองเมื่อกี้สวยจริงนะครับ มาครับ อะไรกันนี่ มันน่าจะเสร็จแล้วแหละ เข้าเส้นชัยเลยดีกว่านะครับ เหมือนไม่ใช่ทางให้แข่งเลยเหมือนเอาไว้ให้ถ่ายรูปเล่นนะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อยู่ในช่วงฝึกซ้อมจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ เนี่ยครับฝึกซ้อม ดิฟดิฟ นะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ